สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้มาเปลี่ยนเช็คช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของฮีโน่คันนี้เป็นฮีโน่วิกเตอร์เนาะ ลูกหมากก็หลวม เยอะเลยครับ เกือบทุกลูกเลย นะ หลวมเยอะเลย เกือบทุกลูกเลย มีแค่ลูกสองลูกครับที่ยังดูแข็งอยู่เนาะ ของช่างก็มีลูกหมากตัวนี้ก็รับประกันให้หกเดือนนะครับ ถอดถอดใส่ให้เสร็จมีปัญหาเราก็ตามซ่อมให้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ภายในหกเดือนมีปัญหาขอให้แจ้งมาเลย นะครับ แล้วถ่ายมาดูเป็น ดู ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับด้านหลังเนาะแล้วก็เปลี่ยนบูทไปแกนพาวกี้ข้างขวานี่ดูดีมาก นะครับก็บูทสึก เยอะประมาณนึงแต่ว่ายังไม่หมดนะบูทเกือบ ยังไม่หมดแต่ข้างซ้ายนี่บูทหมดเกลี้ยง ครับข้างซ้ายข้างขวาข้างขวาดูข้างขวาครับ ยังค่อนข้างดูดี นะครับแต่ก็สึกสึกประมาณนึงนะครับแต่ข้างนี้ <laughs> ไปหมดเลยเละ เละเทะเลย ลาบหมดแล้ว แกนเพลาสึกเลยนะครับคันนี้ถึงขั้นแกนเพลาสึกเลย หายไปไม่ต่ำกว่าเกือบสองมิลนะครับ ไม่นึกว่ารถใหม่ๆนี่เดี๋ยวนี้นี่ก็ไปเร็วเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นวิกเตอร์นะครับรูปลักษณะของตุ๊กตาแหนบนะครับวิกเตอร์ จะเป็นรูปลักษณะของช่างเรียกว่าเป็นแบบรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตุ๊กตาแหนบ ตอนนี้ของฮีโน่จะมีทั้งหมดสี่รุ่นนะครับเป็นรุ่นเก่าเลยรุ่นหนึ่งหน้าหน้าแคบนะครับแล้วก็รุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวก สิงห์ไฮเทค นะครับแล้วก็เมกาตัวนี้คือล่าสุด วิกเตอร์นะครับ โอเค ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเหลือใส่บังโคลน บังโคลนก็ แต่คันนี้ยังถอดถือว่าถอดง่ายกว่าหลายๆคันนะ เพราะน็อตบางตัวก็มีการเชื่อมแต้มมาบ้างนะครับมันก็จะทำให้ถอดใส่ง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วเราก็มาทำ สลักแหนบหน้านะครับ นี่มาเช็คข้างหน้าให้ น็อตน็อตสแลกนะครับขาด หายไปหนึ่งตัวนะครับเรียกว่าหายนะ ไม่ใช่ขาดนะหายไปเลยตัวหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็เกลียวก็เลยไปหมดแล้วครับ หลวม หลวมเกลียวหายเลยนะครับ ทีแรกว่าจะหาน็อตตัวเมียมาใส่ให้ แต่ใส่ไปตัวนี้ก็มีปัญหาแน่นอนนะครับ มีปัญหาเลย ครับก็ ไม่รอดนะครับ สลักแหนบ บอกอัดไม่เข้าเลยสักตัว ตันหมดแล้วครับ รูพวกเนี้ย ถ้าเราไม่อัดเป็นประจำนะครับ รูมันจะค่อนข้างจะเล็กอะนะครับ รูมันค่อนข้างจะเล็กนะครับ ควรจะอัดให้เป็นประจำเลยนะ น้อยที่สุดคือสักเดือนละครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ หรือว่าถ้าทำไปใหม่ๆเนี่ย ช่างแนะนำเลยนะครับ ให้อัดสักอาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งต่อเนื่องสักสองสามครั้งนะครับ ให้มันเคลือบ ให้จาระบีมันเคลือบตัวตัวสลักให้มันเคลือบ ก็คืออัดไปวิ่งไปสักสองเที่ยวอัดวิ่งอัดวิ่งสักสองสามครั้ง มันช่วยได้เลยนะ แล้วรูมันก็ไม่ค่อยตันด้วย ขอให้จาระบีดีหน่อยนะครับ อย่าประหยัดมากเกินไปครับ พวกนี้มันใช้ไม่เยอะหรอกจาระบีอ่ะนะครับอัดบ่อยๆก็เราอัดแค่ไล่ไล่จาระบีเก่าออกบ้างนะครับ อย่างสมมติว่าช่างจะอัดประมาณสักสิบครั้งเท่านั้นเองนะครับ มันก็มันก็ปิ้นออกมาละนะครับ แล้วก็อัดแค่เนี้ยตัวหนึ่งสักสิบครั้งกระบอกหนึ่งอ่ะ อัดด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ยได้มากกว่าสี่ห้าครั้งเลยนะ ถ้ากระบอกขนาดขนาดกลาง กระบอกจาระบีขนาดกลางค่อนข้างใหญ่อย่างพวกอ่าห้าร้อยซีซีหรือว่าครึ่งลิตรนะประมาณนะครับ ครึ่งกิโลอ่ะอัดได้ถึงสี่ห้าเที่ยวเลยนะอ่าด้านหลังก็เหมือนกันครับอัดสักสิบยี่สิบครั้งนะครับ ไล่จาระบีเก่าออกไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อัดบ่อยหน่อย อัดไม่ต้องเยอะนะอัดให้ทีหน่อยนะครับ ทุกจุดแหละ รถช่างเองก็ยังเดือนสองเดือนครั้งเลยขนาดสลักตัวเล็กนิดเดียวครับโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคันนี้ก็ไม่มากไม่มายนะครับ วันก่อนไปทำข้างหลังยกแท้งนะครับ ลุยฝนสามชั่วโมงเกือบน็อกกลางอากาศมึนหัวเลยจำทางกลับบ้านไม่ได้เลย <laughs> เจอฝนหนัก นั่งมึนว่าอยู่ตรงไหนแล้วบ้านอยู่ไหนไม่รู้ มึนอยู่สองวัน โอ้ยแทบสำลักเหมือนกันครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รักษาตัวดีๆนะครับเพื่อนๆ